สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเที่ยวชมความงดงามของวัดกันนะครับผม ซึ่งมีหลายศาลาล้วนเป็นศาลาไม้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กำลังจะสร้างอีกนะครับ อยู่ด้านข้างเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาหรือถ้าผมมาอีกรอบนะครับ ผมจะพามาชมอีกครั้งนะครับ ก่อนขึ้นศาลาใหญ่นะครับ ก็จะมี องค์ท้าวเวสนะครับ ให้กราบไหว้สักการะขอพรกันนะครับผม เราขึ้นไปบนศาลาไม้กันนะครับ ทำจากไม้ทั้งหมดนะครับทุกคน สวยมากนะครับผม เป็นศาลาไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นศาลาไม้ทั้งหมดเลย องค์สวยมากนะครับทุกคน เป็น แกะสลักด้วยไม้นะครับ เป็น หลวงพ่อพระเทพประทานพรนะครับ องค์สวยมากนะครับทุกคน ศาลาเย็นมากนะครับ ศาลาร่มเย็นมาก เหมือน ชื่อวัดเลยนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็น สวยมากครับ เดี๋ยวเราไปอีกศาลาอื่นกันนะครับผม ฝั่งนี้ก็สามารถบูชา วัตถุมงคลที่ระลึกได้นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันนะครับ เรามาชมอีกศาลาหนึ่งนะครับ ศาลาไม้เหมือนกันครับ อยู่ข้างๆกันนะครับ เดินเข้ามา สวยเหมือนกันนะครับ ผมเห็นเหมือนสไตล์ เหมือนผมเคยไปพม่า <laughs> อีกศาลาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชม ชื่อ ศาลาชัยรัชการนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปชมกันนะครับ นี่ก็เป็นไม้เหมือนกันหมดนะฮะ เป็นศาลาไม้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็คนเยอะนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะฮะ วันที่ผมมา เป็นวันอาทิตย์ นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับผม หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ครับผม ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พระแม่ธรณีนะครับ พระแม่ธรณี ศาลาสร้างด้วยไม้ทั้งหมดนะครับ สร้างด้วยไม้ทั้งหมด ถัดมา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ พระพุทธชินราช สวยงามมากนะครับ ศาลาร่มเย็นเหมือนกันนะครับ เย็นนะครับ หลังใหญ่ด้วย ตอนนี้รอ กราบหลวงพ่อสุริยันอยู่นะครับ ได้ ของดีมาหนึ่งอัน สร้อยผูกแขนนะครับ เดี๋ยวรอหลวงพ่อเคาะหัวให้นะครับ เป็นสิริมงคลครับผม พ่อออกไปแล้วนะครับ
ไม่ต้องนั่งนะครับ ไม่ต้องนั่งครับ
สาธุสาธุ โอกาส
หลายตัวแต่เนาะ
ศาลาอีกหลายหลังนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาพามาชมอีกรอบนะครับผมเดี๋ยววันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องคืนถิ่นให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ